สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าพริกสดตลาดไทนะครับผม ที่ใหญ่และเยอะที่สุดในประเทศไทยแน่นอนครับผมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าพริกสดตลาดไท ร้านสมปองดวงใจครับผมนะครับ นี่ครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมแคปหน้าจอได้เลยครับผมนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากครับผมร้านเฮียสมปองเจ๊ดวงใจครับผม มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกหนูสวนนะครับ พริกป๊อปพริกกะเหรี่ยงนะครับผมหรือว่าจะเป็นพริกหยวกพริกยำนะครับ สดดำสดแดงนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นพริกหยวกครับผมนะครับ พริกหยวกพริกยำ20 บาทนะครับพริกหยวก50 บาท สดดำครับ30 บาทนะครับพริกเหลือง80 บาทนะครับ อันนี้พริกยำเช่นกันนะครับยำเขียวครับผม30 บาทนะครับยำขาว35 บาท สดแดง40 บาทครับผมนะครับพริกป๊อปพริกกะเหรี่ยง60 บาท80 บาทครับผมนะครับนี่ครับ อันนี้พริกป๊อปนะครับ อันนี้พริกกะเหรี่ยงครับผม อันนี้หนูสวนใหญ่ครับผมสวนใหญ่ครับ100เดียวนะครับ130 บาท นี่สวนเล็กครับสวนหอม140 บาท หรือว่าจะเป็นนะครับผมนะครับ เขียวก้านครับผมนะครับ นี่หยวกใหญ่ครับหยวก10 โล120 บาท พริกยำใหญ่ครับผม80 บาทนะครับ10 โลนะครับ10 โล5 โลมีครับผมนี่200ครับผมนะครับ5 กิโลนะครับผมนะครับ นี่200 บาทครับผมนะครับ5 โล200นะครับ ตกโลละ40 บาทนะครับผมอันนี้5 โล180 บาทนะครับผมนะครับ นี่5 โล190 บาทครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ พามาดูพามาชมบรรยากาศตลาดค้าพริกสด ที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทร้านเฮียสมปองเจ๊ดวงใจตลาดไทยินดีต้อนรับ 24 ชั่วโมงครับผมนะครับ ตลาดไทไม่เคยหลับครับผมนะครับ อันนี้เป็นพริกแดงครับผมนะครับ แดง super hot ครับผมนะครับแดง super hot เขียว super hot 10 กิโลครับผมนะครับ มีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับผมนะครับนี่ครับผม50 บาท 45 บาท 50 บาท 40 บาทนะครับ55 บาท สวยสดงดงามครับผมนะครับ นี่ มีนกมากินด้วยครับผมนะครับ สวัสดีครับเฮียปองนะครับผมนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปทำ YouTube นะครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทย และ FC ทั่วโลกครับผมนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าพริกสดนะครับผมที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุด และวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับ ตลาดไทยินดีต้อนรับ 24 ชั่วโมงนะครับ ผมร้านเฮียสมปองเจ๊ดวงใจนะครับ ผมนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยจำหน่ายพริกสดทุกชนิด ทั้งปลีกและส่งนะครับ ผมบริการ 24 ชั่วโมงนะครับ ผมนะครับ ตลาดไทไม่เคยหลับครับผมนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนู่นเลยครับผมนะครับ มี1 2 3 4 5 ซอยนะครับสำหรับตลาดค้าพริกสดตลาดไท ที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผมมาถึงร้านนี้ครับผมนะครับ เฮียตีพริกสดนะครับ จำหน่ายพริกสดทุกชนิดและมะเขือพวงนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมเปิด 24 ชั่วโมงครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดครับผม สวัสดีครับเฮียตีสวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับผมนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปทำ YouTube นะครับ ช่องประสงค์นนแก้วครับผมนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับพามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าพริกสดที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บ ถูกที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับ อันนี้เป็นสวนหอมครับผม 220 บาทนะครับพริกเหลือง 100 ครับผมนะครับ สดดำ30 บาทมะเขือพวง 80 บาทนะครับ พริกป๊อปพริกกะเหรี่ยง 100 ครับ100เดียวนะครับ พริกสวนครับ100เดียวนะครับ สวนใหญ่ 60 บาทนะครับ นี่พริกยำครับผม 35 บาทนะครับ สดแดง 40 บาท เขียวฮอตแดงฮอตครับผมนะครับ พริกเหลืองนะครับผมพริกเหลืองพริกกะเหรี่ยงพริกป๊อปครับผม แดง super hot เขียว super hot เขียวก้านแดงก้านครับผมมีครบนะครับ จบที่เดียวที่ร้านเฮียตีพริกสดตลาดไทนะครับผมจำหน่ายพริกสดทุกชนิดและมะเขือพวงนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใด ต้องการพริกสดๆพริกสวยๆนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับ ยินดีต้อนรับ 24 ชั่วโมงนะครับผมนะครับ ตลาดไทไม่เคยหลับครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและ FC ทั่วโลกครับผมนะครับ พามาดูพามาชมบรรยากาศตลาดค้าพริกสด ที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับ ถูกจริงครับผมนะครับ มีทั้งหมดประมาณ4ซอยนะครับผมนะครับ มี1ซอย2ซอย3ซอย4ซอยครับผมนะครับ สำหรับตลาดค้าพริกสดตลาดไท ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นนี่ครับผมนะครับ สวนเด็ดนะครับผมสวนเด็ด กิโลกรัมละ140 บาท สวนหอมครับผมนะครับ นี่กิโลกรัมละ100เดียวนะครับ มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับ ราคาตามเกรดตามไซส์ตามเบอร์นะครับผมนะครับ เขียวก้านเด็ดครับผมเขียวเด็ด55 บาทนะครับแดงเด็ด55 บาท3 โล 100ครับผมนะครับแดงก้านนะครับผมเขียวก้าน35 บาทจ้านะครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับผมนะครับตลาดค้าพริกสด ที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท ต้องมาส่งเงินแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับพามาดูพามาชม บรรยากาศตลาดค้าพริกสดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็คือตลาดไทครับผมนะครับดูครับผม นี่มาถึงร้าน JL พริกสดครับผมนะครับจำหน่ายพริกสดทุกชนิดครับผมนะครับ มีสินค้าดีมีคุณภาพลงจากโรงงานนะครับผมนะครับคัดบรรจุได้มาตรฐานสดสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคครับผมนะครับ ขอเชิญได้ที่ร้าน JL ตลาดไทพริกสดจากไร่ทุกวันครับผมนะครับ จำหน่ายพริกจินดาพริกชี้ฟ้าแดงพริกกะเหรี่ยงพริกซุปเปอร์ฮอตพริกชี้ฟ้าเขียว พริกขี้หนูสวนนะครับพริกยอดสนพริกชี้ฟ้าเหลืองพริกทุกชนิดนะครับพริกหยวกพริกยำพริกสดดำสดแดงและมะเขือพวงครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับของแท้ครับร้าน JL ตลาดไทครับผมนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับผมนะครับ มะเขือพวงเด็ด100 เดียวจ้านะครับผมเนี่ย สวนเด็ด160 บาทครับผมนะครับนี่สวนหอม200 บาทนะครับผม แดงเด็ด50 บาทครับผมนะครับมีทุกเกรดทุกไซส์ทุกราคา ใหญ่มากนะครับร้าน JL นี่นู่นเลยครับผมนะครับตั้งแต่ปากซอยยันนู่นเลยครับ ประมาณเกือบสุดซอยเลยครับผมนะครับ ขอเชิญได้ที่ร้าน JL ตลาดไทนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใด ต้องการพริกสดๆพริกสวยๆนะครับราคาถูกๆก็ขอเชิญได้ที่ร้าน JL ตลาดไทครับผมนะครับยินดีต้อนรับ24 ชั่วโมงครับผมนะครับ มาถึงร้านแม่นวรัตน์ตลาดไทครับผมยามนี้ครับผม จำหน่ายพริกสดทุกชนิดเช่นกันนะครับผมนะครับ จัดหาตามออเดอร์ทั้งก้านและเด็ดส่งโรงงานและร้านอาหารนะครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับ มีพี่เนนานะครับพี่เนนานะครับพี่เปิ้ลครับผมนะครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าพริกสดที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการพริกสดๆพริกสวยๆราคาถูกๆก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทครับผมนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการ24 ชั่วโมงนะครับทีมงานน้องๆ ตลาดไทนะครับผมนะครับ ตลาดค้าพริกสดที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับนี่ครับ มาถึงร้านเฮียเดเจ๊น้อยนะครับผมพริกหลากสีครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับแคปหน้าจอได้เลยครับผม จำหน่ายพริกสดทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกป๊อปพริก แดงฮอตเขียวฮอตนะครับผมสดดำสดแดงพริกหยวกพริกยำพริกเหลืองครับผมนะครับมีครบครับผมนะครับ ทั้งปลีกและส่งนะครับผมนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการ24 ชั่วโมงครับผมนะครับตลาดไทไม่เคยหลับครับผมครับ สุดยอดตลาดค้าพริกสดนะครับผมที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุด
ใครอยากได้พริกสวยๆมาหาที่นี่ครับ
และวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการพริกสดๆพริกสวยๆนะครับผม ก็ขอเชิญได้ที่ร้านเฮียเดเจ๊น้อยพริกหลากสีตลาดไทนะครับผม ยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับ นี่เลยครับผม พริกป๊อปสวยๆนะครับผมพริกกะเหรี่ยงสวยๆนะครับมะเขือพวงสวยๆสวยทุกอย่างครับผมนะครับคนขายก็สวยนะครับโดยเจ๊น้อยนะครับผมนะครับ เฮียเดเจ๊น้อยพริกหลากสีนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับแคปหน้าจอได้เลยครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใด ต้องการพริกสดๆพริกสวยๆจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ซื้อไปส่งโรงงานซื้อไปส่งต่างประเทศก็ขอเชิญได้ครับผมนะครับ รับจัดทำสั่งตามออเดอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรือว่าไปนอกต่างประเทศครับผมนะครับ มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับ60 บาทนะครับแดงเด็ด55 บาท50 บาทก็มีจ้านะครับผมนะครับนี่ครับ80 บาท เขียวเด็ดครับ50 บาทนะครับแดงก้านแดงฮอต super hot ครับผมนะครับ45 บาท50 บาท สดแดงนะครับผมนะครับ280 บาทโลละ28 บาทนะครับผมนะครับ นี่พริกหยวกพริกยำนะครับพริกหยวก380 บาทนะครับโลละ38 บาท พริกหยวกพริกยำสดดำสดแดงพริกเหลืองครับผมนะครับ แดง super hot เขียว super hot นะครับเขียวก้านแดงก้านมีครบนะครับขอเชิญได้ที่ร้าน เฮียเดรูปหล่อนะครับสวัสดีครับเฮียนะครับเฮียเดนะครับนี่ครับผมของแท้นะครับ รูปหล่อเฮียเดใจดีมีน้ำใจนะครับผมเสี่ยใหญ่ใจดีมีน้ำใจของตลาดไทครับผม ดูทีมงานน้องๆครับผมของเฮียเดครับผม เหมือนยังมดเลยครับ <laughs> เยอะเกินนะครับผมครับ น้องๆทีมงานร้านเฮียเดนะครับผมนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมเลยน้องหนึ่งนี่ครับผมน้องหนึ่ง สุดยอดนะครับตลาดค้าพริกสดที่ตลาดไทที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับบริหารงานโดยเฮียเดนะครับผม เฮียเดชาบุญไตรนะครับผมรูปหล่อนิสัยดีครับผมนะครับของแท้ครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการพริกสดๆพริกสวยๆนะครับผมนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการซื้อไปส่งโรงงานหรือว่าจะไปต่างประเทศไปนอกร้านอาหารครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับ 24 ชั่วโมงนะครับร้านเฮียเดเจ๊น้อยพริกหลากสีตลาดไท เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมบริหารงานโดยเฮียเดเจ๊น้อยคนสวยนะครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและ FC ทั่วโลกครับผมนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ